Hi สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Dead by Daylight Mobile ตอนนี้ฉันก็พยายามนะที่จะเล่นให้มันจุติทุกตัว อย่างน้อยก็จุติหนึ่ง ฉันก็เลยเอานางทาริตามานะวันนี้ มาดูกันว่าเราจะเจอกับฆาตกรตัวอะไร และทีมเราก็เอาโปสการ์ดคนรักมาสองอัน ขายเจ้าชู้หนึ่ง แล้วก็ฉันเอาน้ำยาเจือจางมา โอ้ เกมนี้มาเจอกับฮิลบิลลี่ ฮิลบิลลี่มันจะเป็นตัวที่ถือเลื่อย แล้วก็จะเป็นตัวที่แบบตีเราทีเดียวเราก็ล้มมาถ้ามันใช้เลื่อย ฉันว่าเกมนี้ก็น่าจะรอดไปได้นะ <laughs> เออ เพราะว่าเราฉ่ำไง เราเก่ง เราแบบ เราปังอะ ที่นี่มันมืดมากเลยค่ะ แกเราเกิดพร้อมเครื่องอีกแล้วอะ เอาไง เล่นกับระบบไหม ไม่น่ามาปะ อุ๊ยเชี่ย คือ ไม่มาหรอกมั้ง อุ๊ยเชี่ยมันมาแล้วอะ อุ๊ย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 มันไม่เห็นเราหรอกเราเนียน แก <laughs> อันนี้คือ คือครบสิบวิยัง ครบสิบวิยัง อ้าคือ <laughs> โอ้ย อย่าล้อเล่นกันระบบ ช่วยด้วย <laughs> แกคือลางเราดีมากๆเลย <laughs> เฟด อุ๊ย เพื่อนโดนนะ สองเฟสแล้วอะ มาเร็ว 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 ช่วยด้วย เจ็บมาก ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห เจ็บมาก เจ็บมากจริงๆ อ่าใครยังเชื่อ ไปช่วยเพื่อนกันแก ไปช่วยเพื่อนกันแก นางไปไล่คนอื่นอยู่ เราต้องมาช่วยเพื่อนก่อน มาค่ะเคส ลงมา ลงมา อึ๊บ มาแกเรามา เรามาปั่น อุ้ยเห็น เห็นปะ เห็นปะ นางไล่อยู่อ่ะ โอ๊ย ล้มแล้วอ่ะ แกนางมีเสาขาวปะวะ อุ้ย อ้า โอเคไม่มี อุ้ยเพื่อน เพื่อนฮิวอยู่อ่ะ แกไปช่วยเพื่อนปะ ไหนไหนเชื่อนางมาปะ เอ๊ะนางเอาเพื่อนฮิวเสร็จแล้ว โอเค มาค่ะ เอาเพื่อนไปช่วยแล้ว โอเค เราก็ปั่นต่อ หนึ่งสองสามสี่สี่เฟสสี่เฟสห้าเครื่อง <laughs> ลางดีมากฉันงง ขอสักเครื่องหนึ่งเถอะแก โอ้เชี่ย <laughs> โอ้ยมึงจะเอาทุกทางเลยเหรอฆาตกร คืออย่างน้อยขอเครื่องหนึ่งอ่ะได้ปะอุ้ยเชี่ยมันมา อะไรวะ คือมันยังไม่ถึงฉันเลยอ่ะมันตีฉันล้มแล้วว่าอะไรเนี่ย เกมดีเด่น โอเคจบ อะไรอ่ะยังไม่ถึงฉันเลยโดนเฉยงง แกเราเฟสสองแล้วอ่ะช่ำ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเค ลางดีมากๆเลยจังหวะนี้มาค่ะช่วยกันปั่น เออเพื่อนไปปั่นเครื่องนั้นละ อุ้ยมีเพื่อนถูกหิ้วอ่ะ ขอเครื่องนึงขอเครื่องนึง ได้ไหม แค่เครื่องเดียว ขอแค่เครื่องเดียวไม่น่าได้ไปแล้วไปช่วยดีกว่า แข็งใจไว้ก่อนฉันกำลังไป ไว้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 นางอยู่ตรงนี้โอเค อย่านะอย่าตี โอเคแก โอเคแกไปแกไปทางไหนก็ไป โอเคเราได้เครื่องหนึ่งละ เออเรา หาปั่นดีกว่า ไปฮิวก่อนดีกว่าแกไปไปฮิวก่อน นี่ตรงนี้แหละฮิวก่อนแล้วค่อยปั่น เพราะว่าเราเฟสสองแล้วอะอืม อย่างนั้นก็ยื้อ สมมติมันยื้อได้ก็ยื้อ แก ฉันเพิ่งลง อะไรนะลงคลิปไปอะดอเรีย คือจริงๆอะฉันจะลงเป็น short YouTube Short ใช่ไหมแต่ว่าแบบมันสองนาทีอะ แล้ว YouTube มาให้ลงแค่นาทีเดียวหกสิบวิ ฉันก็พยายามตัดนั่นตัดตัดนี่ออกแกแต่ว่ามันก็ไม่ได้นาทีหนึ่งอะฉันก็เลยเออลงลงไปเถอะ <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งฉันลง TikTok เอาก็ได้ คือแบบฉันอุตส่าห์แบบพยายามทำให้มันดูสวยงามอะ แล้วก็ลงไม่ได้ น้อยมากแต่ไม่เป็นไรค่ะ ไปลง TikTok ละ เอาฮะเรากลับมาเกมนี้แก เออแต่จะว่าไปนะแบบ skin อิลูเมียอันล่าสุดใช่ไหมมันที่มันเป็นน้ำน้ำอ่ะฉันรู้สึกว่ามันเบาไงไม่รู้อ่ะ ฉันชอบแบบที่มันที่มัน อะไรนะ อุ๊ยฮิวก่อนค่ะมา ฉันชอบที่มันแบบเป็นดาวร่วงลงมามันดูแรงดีอ่ะ อุ๊ยแกได้ได้สองได้สองเครื่องอีกสามเครื่องเอง มาค่ะ ไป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  มีคนไปช่วยแล้วช่วยได้ปะวะ ฉันเอา perk มองคนเจ็บมานะแกมันจะได้แบบ คือเรามาคนเดียวอ่ะเราจะได้รู้ว่าใครเจ็บอยู่ตรงไหนบ้างเราจะได้วิ่งหนีถูก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนดีวะ อุ้ยอุ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย โอเคมันหิ้วละ อุ๊ยอ๋อมีปักหลังโอเค เออคนนี้จุกฉ่ำอยู่นะ คนจีนนะ โอ้ยฉันกลัว โอเคอุ้ยแกอีกสองเครื่องเอง นี่นี่เอาแต้มก่อนเอาแต้มก่อน เอาแต้มก่อนค่ะ คือฉันว่านะเกมเนี้ยจริงๆมันทำรูปได้สวยกว่านี้แบบรูปทำฉากอะไรอะ เดดบายอะ มาค่ะฮิวไหมฮิวไหมอ่ะ ปั่นก่อนโอเค เออเพื่อนเพื่อนจุกฉ่ำอ่ะ อู้แกฉันว่าได้นะเอาดี ดูดิเห็นเพื่อนป้าตัวเหลืองๆอ่ะอันนี้ฉันใส่ perk เอ่อ มองคนเจ็บมาอุ้ยล้มแล้ว แกมันแขวนเลยปะ ก็คือเราจะสูญเสียทรัพยากรบุคคลไปหนึ่ง โอเค ขอบคุณนะเพื่อน แกจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแก แล้วก็มีเครื่องหนึ่งที่ที่เจนปั่นอยู่อะถ้าเสร็จก็คือได้ออก โอเคแกช่ำ อุ้ยแกเครื่องของเจนไม่เสร็จไปเอาเจนแน่เลยอะ ฉันเข้าตู้ <laughs> อุ้ยแกอ้อยเชี่ย เครื่องทรมานสตรีเหล็กอะไรคะอะไรคือเครื่องทรมานสตรีเหล็ก อย่าทรมานหนูเลย เฮ้ยมึง เอาเอานี้ก่อน ไหนวะ เราเฟสสองแล้วนะโดนอีกทีคือตุยเลย โอเคแกมันอยู่ตรงนั้น โอ้ เครื่องไหนวะที่เจนมันปั่นเอาไว้อะมันจะเสร็จแล้วอะเมื่อกี้ ต้องไปช่วยเจนแกมันเหลืออีกเฟสหนึ่ง ไปช่วยเจน ฉันไปช่วยเอง อุ้ยอุ้ยมันมามา ค่อยๆย่อง มันไปไล่ยายเคสละ อุ้ยอุ้ยฉันอยากชาล้างโทเทมแต่ว่าเอาไว้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งแกรอฉันก่อนรอฉันก่อนโอเค ลงมาลงมา นางต้องพาเราไปปั่นเครื่องที่นางปั่นได้เยอะไว้แน่ๆเลยอะแก ตามนางไปตามนางไป มันไม่ใช่เครื่องนี้ฉันว่าแล้วมันต้องมีเครื่องที่ปั่นได้เยอะกว่านี้ โอเค สู่ขีดเคส เนี่ย เออเนี่ยเห็นไหมจะเสร็จแล้วเครื่อง ว้าย ฉันเสียว เร็วๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ขออีกนิดเดียวพี่อย่าเพิ่งอ่ะ อุ้ยมันมาแล้วว่ามึง ทันไหมเนี่ย โอเค อุ้ยลงไปเลยเหรอ อุ้ยแล้วเข้าตู้ว่ะมันเห็นไหมอ่ะ แกเห็นเพื่อนเข้าตู้ป่ะเมื่อกี้ อ๋อนางมีสตันตู้แน่เลย ไปแก เราไปเปิดประตู ไปค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ยแกมันไล่เพื่อนอยู่ โอ้ยเชี่ยมึง เปิดค่ะ โอ้ย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะอ้าแค่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เชี่ยละ เอ้าเราแล้วนางไปประตูอื่นเหรอเราไม่มาประตูนี้ <laughs> ตลกอ่ะ นางมาแล้วไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้ว <laughs> เอาจริงๆเข้านางมาเมื่อกี้คือแบบไม่รอดนะ ฉ่ำ รอดมาได้แก เป็นคนเดียวที่รอดมาได้ คนเพื่อนเสียสละสามตัว <laughs> มาค่ะ เกมถัดไปเลย เกมนี้มีนิโคลัส มีคลอเดต แล้วก็มีเคท ส่วนฉันก็เล่นทาริต้าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าฉันกำลังเก็บแต้มนางอยู่ อยากให้นางจุติอ่ะ โอ้ย เจอตัวไหนวะ คือฉันไม่ชอบตัวที่แบบมาโดยไม่รู้ตัว โอ้ย เสียวเสียวเสียว ไม่เอาไมเคิล ไม่เอาไมเคิล ไม่เอาโค้ดเฟส ไม่ โอ้ย สรุปได้เดเลทหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ โอ้ เผชิญหน้ากับเดอะพิก ฉันไม่ขอสวมมงนะ ฉันไม่เอามง นาน นานมากนะแกถึงจะเจอเดอะพิกอะ มัน มัน มันต้องเสียตังค์ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด เออ มันเป็นแบบตัวลิขสิทธิ์อะ ต้องใช้ เชล ต้องใช้เหลืองๆอะซื้อ ฉันไม่ได้ซื้อเพราะว่าฉันไม่ค่อยเล่นฆาตกรเล่นเวียนหัว เรามาอยู่ในด่านลังกา รังกา ป่าช้าร้าง มาค่ะ อุ้ย แกฉันไม่ไว้ใจเดอะพีคเลยอะ นาง นางมาแบบไม่รู้ตัวใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นางคอเด็ดลงไปใต้ดินละ เอาคอเด็ดคนไทยด้วยโอปอ โอเคค่ะ โอปอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ส้มเหรอ แล้วก็ เจ สี่สามสองหนึ่ง โอเค มาอย่างวะ นางชอบมาแบบไม่รู้ตัว นางย่อได้ ฉันจำได้แล้วความสามารถนาง อุ้ย ส้มโดนละ อุ้ย อุ้ยไหนวะ ไหนวะ อุ้ยนั่นไง อะ แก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  อุ้ย เอาแล้วมาไล่กูทำไมเนี่ย <laughs> อุ้ย บ้า อย่ามั่น อย่ามั่นค่ะ มันไล่เราอยู่ปะ โอเค มันไม่ไล่เราแล้วแก ไปที่อื่นเถอะ ที่นี้มันอันตรายเกินไป อุ้ยส้มโดนแล้วมึง เอาเครื่องนี้ก่อน เยส้มปั่นไว้แน่นอน ไหนวะ เยส้ม เยส้มโดน เยส้มอยู่ไหนวะ ไหนอะ อ๋อ โน่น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  ได้อยู่แก โอเค ขอนานๆค่ะ ส้มขอนานๆ อุ้ย มันมาแล้วเปล่าวะไหนอะ ว้ายมันมาแล้วมึง อีบ้า อ๋ออุ้ยอุ้ยทำไมมันไม่วิ่งอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วเออชิบหาย อุ้ยอย่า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  เออ อย่ามั่นค่ะอย่ามั่น <laughs> อย่ามั่น อุ้ยอุ้ยมึงเพื่อนเพื่อนฮิวอยู่อะไปทางนั้นไม่ได้อุ้ยตายแล้ว อุ้ยนางย่อแล้วนางย่อแล้วนางย่อแล้ว นางย่อแล้ว นี่ นางตามเราอยู่ปะ เออนางตามเราอยู่อะ มีปะ นางตามเราอยู่อะ โอ้ยโดนแน่เลย เออ โอเค มาแกกระโดดเพราะเราเรามีเรามี โดดโดดแล้ววิ่งเร็วอะ โอเค นางน่าจะเลิกตามเราไปละ โอ้ย ใจหายใจคว่ำ ใจหายใจคว่ำหมดเลย อีกสองเครื่อง โอเคมาแกก็เด็ดมาเร็ว ฉันเห็นโทเทม แต่เอาเครื่องก่อนก็ได้ ยังไม่มีใครขึ้นขอเลยฉันว่าเกมนี้เราน่าจะรอดไปได้ ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว ออกไปไล่นิโคลัส เราก็ปั่นนะแกเพราะว่าตอนนี้มันไปไล่คนอื่นอยู่ โอเค ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว แข็งใจไว้เจ ไหนว่าเจอยู่ไหนอะ ไม่เชื่อ เคแกมาปั่นใหม่ปั่นใหม่แตกไม่เป็นไร มันมาแล้วมึง มึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่งเอ้ย ไอ้ มันตามเราปะ ตามตามใครวะ ตามคอเด็ดโอเค เราไปฮิวเพื่อนกันแกเพื่อนอยู่ตรงนน อ้าว แต่เครื่องอยู่ตรงนี้เอาเครื่องก่อน เฮ้ยนี่โคนี่อ๋อนี่โคลานั่งปั่นทิ้งไว้เครื่องนึง โอเคแก อันนี้เครื่องสุดท้ายละ โอปอสู้ๆ <laughs> โอปอสู้ๆ โอปอ โอปอ มึงแล้วโอปอไปหานิโคลัส <laughs> เออตกลงใครจะมงกูว่าแล้วนิโคลัสมง <laughs> ขอบคุณนะ <laughs> ฉ่ำมาก อืมนิโคลัสโดนสวมมงไปแล้วหนึ่ง <laughs> จริงๆอ่ะคำว่าขอบคุณนะในเกมเนี้ยแกมันแบบมันแปลได้สองแบบก็คือขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณนะแบบประชดอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะอีกแล้ว <laughs> ฉันขำอ่ะอุ้ยเชี่ย เยลปอโดน แกนางขอบคุณนะตลอดเลยอะเอาแล้วมึง เราเปิดประตูก่อนเราเปิดประตูก่อน เฮ้ยทำไมอ่ะ ยังไม่ได้สักเฟสเลยช่วยก่อน เอาแล้วมึง มันมาแล้วอ่ะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มาค่ะมา มา มาสิมึง เออมึงมาสิ กูจะวนอยู่ตรงนี้แหละมา มาค่ะ กูจะวนอยู่ตรงนี้มึงมาถ้ามึงไม่เวียนหัวมึงก็ตามกูมาค่ะ เออมาตามมา ตามมาค่ะมึงมันนำไปแล้วเราเวียนหัว <laughs> นางไม่ไหวนางไปแล้ว นางไปเลยโอปอต่อ โอเคแกเราจะยังไม่เปิดนะ ไหนวะโอ้ยเพื่อนกำลัง คือถ้าเจมันออกอ่ะมันมันจะหัวระเบิดเว้ย เพราะว่าของมันทำงานแล้วอ่ะ เอาแต้มก่อนค่ะ นางจะเอานางยังเอาออกไม่ได้อ่ะมันจะระเบิดละ โอเค นางต้องไปหาเอาออกก่อนอ่ะ ผีตามนางมาด้วยใช่ปะฉันเหมือนฉันจะเห็นละ เออเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ เราต้องโดนตีแทนนางอ่ะ เพราะผีตามนางมาเชื่อไหม คือผีตามนางมา ไม่เป็นไรนางเหลืออีกเฟสหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวรอ คือฉันอยากให้เพื่อนออกด้วยอ่ะแกฉันไม่อยากทิ้งเพื่อนไว้ตรงเนี้ย นางเฝ้าป่าวะ ฉันว่าเฝ้าแน่เลยอ่ะ เพราะอืม เฮ้ย นั่นไง เออนางไปช่วยนางนางนางไปไล่ส้มละ มาค่ะ ลงมาค่ะอีหนู โอเค โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยมึง โอ้ยไม่รอดหรอ จริงปะเนี่ย โอเคนางไม่แขวนนางไล่ส้มต่อ เราไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วยเราไปฮิวเจต่อนะ อันนี้คือจริงจังมาก ฉันอยากให้เพื่อนออกด้วยอ่ะ ทันไหมเนี่ย แกส้มออกไปไกลๆก่อนฉันจะไปช่วย เอโอปอก็ฮิวอยู่ <laughs> แต่ละคน ไปเร็วไปเร็วอีหนูลุกไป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  ไปถอนหัวก่อน โอ้ยจะหัวระเบิดแล้วมึงจะรอดไหมเนี่ย ไหนวะ ผีอยู่ไหนอะ อุ้ย เพื่อนเปิดแล้วว่ะมึงอุ้ย สรุปคนที่ไม่รอดก็คือ <laughs> อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะอุ้ยอุ้ยมึงเพื่อนถอดออกได้แล้วเพื่อน เพื่อนถอดออกได้แล้ว เอานางไปไล่ส้มต่ออะ ส้มมันสองทันปะวะฮิวไม่ได้ด้วย ไปค่ะอุ้ยเจรอดแล้วเหลือส้มโอปอออกไปแล้ว โอเคแกส้มไปได้ มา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  มามาอ่ะฮิว มาขยับมาอีก ขยับมาอีกเออ อ๋อ ในที่สุดเราก็ช่วยทุกคนออกมาได้อุ้ยอุ้ยเชี่ย ลุ้นมาก โอเค ฮิวเอาแต้มกันก่อน ลุ้นมากนึกว่าจะไม่รอดละ มึงนางมาแล้วว่า ไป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  ยังไม่รอด เย่ หนีออกมาได้ช่ำๆ ชึบ โอเคแกก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย